ขึ้นสวรรค์วันแรก เดินชิวๆในเมือง Zermatt แต่ไปตกม้าตายล้มขาแพลงตอนลงจากจุดชมวิว ของก็แพงขาก็แพง <laughs> ครับแล้วก็เส้นทางที่เราเดินวันนี้ เราบอกว่าเดินชิวๆในเมืองตรงเนี้ย ก็คือสถานีรถไฟของ Zermatt ใช่ไหมที่พักของเราเนี่ยเราทำคลิปแนะนำไปแล้วก็คืออยู่ปักสีม่วงเนี่ยอยู่ใกล้มากๆ แค่ร้อยกว่าเมตร แถมยังมีมีกรอสซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโคออป โคออป นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้อยู่หน้าสถานีเลย เรียกได้ว่าทำเลดีสุดๆ โชคดีมากๆ แล้วเราก็อยู่ถึงเจ็ดคืน ก็นี่ก็จะเป็นวันที่สองแล้ว วันนี้เราก็ยังไม่ได้ขึ้น GoNoGuide หรือ Matterhorn ใดๆ แล้วก็สำรวจในเมืองอยู่ตั้งเจ็ดวันนะเนาะต้องพยายามขุดที่เที่ยวนิดนึง แต่ว่าแค่ Zermatt ที่เดียวอ่ะก็เที่ยวได้เยอะแล้วแหละ วันนี้เราก็เดินจากที่พักของเรา มีแข่งวิ่งมาราธอนด้วยนะ เออ
วันนี้เขามีวิ่งแข่งมาราธอนกันด้วย วันเสาร์ที่สามกรกฎาคมโอ้นี่เขาแข่งมาราธอน แต่ข้างนอกเขาก็ไม่ค่อยใส่แมสกันแล้วนะ แต่ก็มีบางคนที่ใส่ แต่ส่วนน้อยมากอ่ะ
ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนประเทศไทย
เขามาชุมนุมกันเยอะมากเลยดูดิ เนี่ยเขาก็ไม่มีใครใส่แมสเลยนะ เอามีมีบางคนใส่แมส
Ja, und hier ein Aufruf an die Startnummer einundzwanzig vierzehn bei den Staffelläuferinnen.
แต่เราก็ใส่แมสนะ
Das Ute, die befindet sich rund hundert Meter vor dem Zielbogen, vor dem Bogen.
มาเจออีเวนต์พอดีเราก็เดินมาผ่านสถานีรถไฟมาแวะดูที่ขึ้น GoNoGuide สักนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เดินตรงไปมีเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งแนะนำซูเปอร์มาร์เก็ตเดนไลเนอร์อ๋อไม่ใช่เดนเนอร์ <laughs> เดี๋ยวเป็นไรเดอร์เดนโอไปแล้ว ก็เราก็ไปแวะโอ้โหของถูกจริงๆอย่างที่เขาบอกแต่แล้วก็เดิน
วันนี้เป็นวันเดินเล่นในเมือง เราก็เดินมาจากที่พักไกลมาเลย ผ่านเดนเนอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ แล้วก็กะว่าจะเดินเลียบคลองไปเรื่อยๆ
นี่คือสิบสององศาเหรอ
อากาศมันหนาวแต่ว่ามันมีแดดแรงไง
ไม่คิดว่าสิบสอง เออ ถ้าสิบสององศาจะมีลมแรงก็คือจะหนาวเลย
เนี่ยกะว่าจะเดินเลียบคลองตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ คลองดูเขาดิใสมาก
โอ้
โอ้นี่นี่ถังขยะเนี่ย อันนี้แยกขยะเป็นกระดาษ อันนี้อะไรกล่อง cardboard ก็คือกล่อง โอ้ ขาวใส โอ้ขาวมากเลยอ่ะ อ่ะ ได้ข้ามสะพานสมใจละ
เย้นะผม ข้ามสะพานสมใจเลย
มันเป็นป้ายเขียนว่า there is no dog toilet here ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่เป็นกากบาทอ่ะ มันก็ต้องเป็นกากบาทดิ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่ที่หมาขี้นี่ทำไงอ่ะ เป็นวงกลมสีเขียวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เออ คนก็ตอนแรกเห็นก็นึกว่าที่ที่ให้หมาขี้
เออ นี่นี่มันต้องเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ให้เห็นเห็นชัดเลยว่ากากบาทห้ามอึป้ายบอกหมาด้วยนะ
<laughs> ต้องให้หมาเข้าใจด้วย
ซุน เนกก้า ลอต
นี่ก็โรฮอน
ลอตฮอนเหรอ
มันเหมือนจะ เป็นเขาที่อยู่ข้างๆคอนเนอร์แกตอยู่ที่
โห
เนี่ย
เยอะมาก อันนี้เราเดินตามแมปมานะเนี่ย เดินตรงไปเรื่อยๆ ไม่รู้เป็นยังไงนะ
เหมือนเป็นทางเดินขึ้นกระเช้า
แต่ว่าในแมปแบบมันมีทางเดินแบบเบี่ยงด้วยที่ไม่ต้องขึ้นด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงลูกศรอะไรวะ Matterhorn ทางนี้ นี่ไงเวกเวก
อ๋อ อ๋อ
เราไปทางเวกดิ
แต่งเลนไว้แต่ว่ามันก็ไป รวมกัน
เออว่ะ <laughs> ให้เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายไง จะได้ไม่ชน แต่เราเข้าไม่ได้เนอะ อ๋อนี่ไงทางทางเดิน
นี่หรือเปล่าเห็นไหม
ก็ลองไปก่อน ทางเข้าเราไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องมาทางนี้
เออแต่มันดูแปลกๆนะไม่รู้นะ ใช่เปล่า
สงสัยจะไม่ใช่แฮะ อ๋อนี่ไงเขาเขียน เลียด
อ้าวทำไมเป็นลิฟต์อ่ะ
เวก
นี่สิ
มันมีลิฟต์ด้วยมันต้องเสียตังค์แน่เลย
แหมจะมาบริการลิฟต์ให้ขึ้นเพื่อไปเดินต่อนี่เห็นเขา
ไม่รู้แหละ เขามีทางให้เราก็ไป เขาไม่ให้เอาจักรยานมา เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือเราขึ้นฟรีเหรอ ขึ้นมาสูงมากเลยนะ
ขึ้นมายังเจอบ้านคนอยู่
ไม่แต่มันขึ้นฟรีอ่ะ
เออ
เฮ้ยเขามีของฟรีด้วยเหรอ ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไม่อยากเชื่อเลย
เราต้องไปทางนู้นใช่ไหม
โอ้ไปทางเดียวกันนักวิ่ง
ตอนนี้เราเดินได้มั่ว
ตรงไปตรงมา
ไม่รู้ว่าไอในแผนที่กับของจริงมันจะต่างกันยังไง เพราะว่ามันให้เข้าอุโมงค์อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเข้าอุโมงค์แล้วมันจะเป็นยังไง
ไม่เคยเจออย่างนี้
เออเนอะ
เมื่อกี้เห็นจักรยานยังเข้าไปได้เลย
เออ
แต่ว่ามันขึ้นที่สูงยังไงก็ต้องเป็นบันไดหรือเปล่า
ตรงเลยอ่ะ เขาสร้างทางแบบนี้ให้ให้เดินเล่นเลยเหรอ ยังอึ้งอยู่เลย
แต่ในอุโมงค์นี่จะเย็นนะเนี่ย
หนาวเลยแหละ ไกลด้วยนะ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ โอ
โอ้ย
้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงว่าอุ้ยจักรยานมา เอาจริงเปล่า ยังหันหัวทันนะ
หรือไปขึ้นทางซิกแซกดิ
ไม่ ถามแต่ว่าไม่
ทำได้ว่าไม่ยอมหนาว
ไม่เห็นหนาวเลย
ไม่หนาวเนี่ย
นี่ไงเขายังพาหมามาเดินเล่นเลย
โอ้เสื้อธรรมดาด้วย
ถ้าเออเสื้อธรรมดาด้วยไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยอ่ะ
ของเรามันเด็กร้อน
เพิ่งจะใส่เสื้อกันหนาวไป อ๋อ นี่ไงทางเดินทางวิ่งเขาก็มาจากตรงนี้ แล้วเราก็แค่ขึ้นอุโมงค์
โอ้
โถมันก็มาเจอกันอยู่ดี
นึกว่าทำอุโมงค์ยาว
เขาต้องทำดีขนาดนี้เลยเหรอ
ผ่านอุโมงค์ของเขาไปเสร็จแล้วแล้วก็หาจุดชมวิวแถวๆนี้แหละ อ่ะเนี่ยเนี่ยไอ้ Zermatt Matterhorn viewpoint อะไรเนี่ยนะแต่ว่าทำไมมันไม่มีไม่รู้อะไปแล้วไม่เจอ เราก็เลยเดินกลับลงมา
ทำดีเกินไป ตกใจ อุ้ยสวย อันนั้นคือ Matterhorn ใช่ไหม เอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิว ตรงนี้ยังไม่ใช่ของจริง หนึ่งนาทีที่ผ่านมาเพิ่งจะหยิบมาใส่ ตอนนี้เก็บแล้ว ไอ้แหลมๆนั้นคืออะไรอ่ะ
มันก็น่าจะเป็น Matterhorn นะไม่เห็นมีอันอื่นแล้วนี่
สูงที่สุดในแถบนี้แล้วเนาะ
เออ น่าจะสูงกว่าฟูจิอีกหรือเปล่า
เหรอ สูงกว่าฟูจิอีกเหรอ แต่ในเมืองนี้มันก็สูงอยู่แล้วนะ เราอยู่ที่สูงอยู่นะ โอ้
ก็ในเมืองเห็นเขาว่าสูงประมาณพันหกร้อย
เดินไปตรงไหนก็สวยหมดเลยเนาะ โอ้
นี่ก็มีวิวอยู่แล้ว
เพิ่งเดินมานิดเดียวเองนะ <laughs> แบบเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุด <laughs>
<laughs> อ่าก็เที่ยวแบบชิลๆไง
เออว่าแต่คนวิ่งวิ่งเขากินน้ำแล้วเขาไปชิงช่องกันที่ไหนอะหรืออันนี้ ไม่ใช่เนาะ
หรือว่าเขา ทนกันเก่งมาก
เหงื่อออกเปล่า น้ำมันไหลทางเหงื่อไง
มันหนาวนี้อย่างนี้เหงื่อออก ได้เหรอ
โอ้ ขี่จักรยานคนเดียวสองคันเลยเหรอ อยากขี่จักรยานบ้างว่ะ แต่ไม่เอาขึ้นเขานะ พาราไกลดิ้งเหรอเขาเรียก โดดร่มอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม ดูบ้านนี้ดิ เขาทิ้งร้างอ่ะ ใน Zermatt เนี่ยนะ แล้วมันมีบันไดขึ้นไปทำอะไรอ่ะ น่ารักดีนะ ถ้าเกิดตกแต่งดีๆอะนะ
อืม
โอ๊ยแต่ทิ้งร้างน่าเสียดายเนอะ
แต่อยู่ริมถนนด้วย
ทำเลดีมากอ่ะ
แต่ว่าจีเขาก็เกิดคิดอะไรของเขาไม่รู้ เขาก็เลยอยากจะไปขึ้นจุดชมวิวอีกอันหนึ่ง นี่ละมั้ง มิสเตอร์ฟรานโคซิสอ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ฟรานซิสละกัน นิคลาสเนี่ยนะ คือว่าไม่รู้มันใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าตรงนั้นไม่มีชื่อบอกใดๆ แล้วก็เห็นมันอยู่ใกล้ๆที่เรากลับลงมาเจอที่ขึ้นกระเช้า Matterhorn ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่อยู่
เพิ่งจะตัดสินใจว่าเดินไปตามทางตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปจุดชมวิวตรงนี้
อืม
แล้วก็เดินลงมาอ้อมมาตรงสถานี Zermatt แล้วก็เดินเลียบคลองไป แล้วก็กลับเข้าที่พักตรงนี้
อืมเที่ยวแบบ no plan
แพลนแล้วนี่ไง
อ๋อ plan กระทันหัน
<laughs> เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เอง
plan real time เออไป plan สดระหว่างวันด้วย
เราเดินตามลุงเข้าไป
ลุงข้างหน้านู่นนะไม่ใช่ลุง
<laughs> อ๋อ ลุงข้างหน้า
เสื้อเหลือง
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโควิดหรือเปล่านะ ว่าคนเงียบมากเลย แต่ก็มีคนเดินอยู่เรื่อยๆนะ อันนี้เป็นสนามเด็กเล่นให้เข้าฟรีเลยใช่ไหม
โอ้ก็น่าจะใช่นะ
ดีเนอะ มีสนามเด็กเล่นเยอะมาก
มีกระจายอยู่แบบว่าเมืองนึงก็มีกระจายอยู่ตั้งหลายที่อ่ะ
ไปดูป้ายแป๊บหนึ่งดิ เนี่ยเนี่ยป้ายรถเมล์อยู่เนี่ย นี่คือป้ายรถเมล์
อ๋อมีด้วย
มีรถเมล์ด้วยนะ ดีจังเลยเนอะ เขามีที่พักผ่อนหย่อนใจเยอะเลยเนี่ย เก้าอี้ให้นั่งเล่น อันนี้โบสถ์จิ๋ว อันนี้สนามเด็กเล่น อยากเล่นอ่ะ
กอดฮานหรือกอดเนอร์แกตน่าจะกอดเนอร์แกตนะขึ้นมาไกลแล้ว
อีกไกลเลย
อีกไกลเลยฉากอย่างนี้ต้องมีประจำ
ก็เรามาเพื่อสิ่งนี้
จุดชมวิว
เราไม่ได้มาเที่ยวในเมือง
เที่ยวในเมืองด้วยคือแบบว่าชิลๆอยาก
อ๋อ
ไปตรงไหนก็ไปตามใจจิ
<laughs> ว้าว รถไฟ รถไฟ
รถไฟขึ้นกอร์เนอร์แกตแน่เลยกอร์เนอร์แกตบาน
โอ้ยาวเลยนะเนี่ย เออกอนแก๊สบานจริงด้วยอ่ะ ไปเราไปไฟฝั่งนู้นกัน ได้ที่นั่งแล้ว
เก็บอีกหนึ่งตัว
แต่ตอนนี้น่าจะประมาณเกินครึ่งทางมานิดเดียว น่าจะเดินอีกสักยี่สิบนาทีนะ โดยประมาณนะ ไม่ได้ดูแผนที่เลย เพราะว่ามันตรงอย่างเดียวไง เดินซิกแซกซิกแซกไปมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นว่าอากาศแบบนี้ ใส่เสื้อธรรมดาแล้วก็ฮีเทคอยู่ข้างในอีกหนึ่งตัว ก็โอเคแล้ว
สิบสองเนาะ
กางเกงก็ชั้นเดียวเอง
สิบสององศา แต่ของจีใส่เลกกิ้งข้างในด้วย เป็นคนขี้หนาว มันก็ใส่ Heattech ข้างในอันนึง แล้วก็เสื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อนี้ ร้อนเลยอ่ะ คือ คือถ้าเดินอ่ะร้อน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเมือง หรือแบบว่ายืนเฉยๆอ่ะก็หนาว
อืม ใช่ใช่
ไป เดี๋ยวกินน้ำก่อน
นั่นแหละ ตรงนั้นก็ โอ้โห ซิกแซกมากมาย เป็นที่แรกเลยนะที่เนี่ย ที่ออฟเห็นนะ ตอนขาลงมาเนี่ยนะ มันมีพวกฝรั่งที่เขาปั่นจักรยานอ่ะ คือปกติที่อื่นเราก็ไม่เห็น ไม่ค่อยเห็นนะ มีบ้างนิดหน่อย ไม่ค่อยเห็นคนปั่นจักรยานขึ้นเนินนะ มันก็ขรุขระเต็มไปหมดเลยนะ เขาก็ยังทำนะ คือแต่จริงๆที่เนี่ยเขามีตัดทางไว้ให้พวกขี่จักรยานอะ แต่ว่าพวกนี้มีบางคนเขาโรคจิตนิดนึง หรือเขาเก่งกันมากก็ไม่รู้นะ คือหินเนี่ยมันระเกะระกะเต็มไปหมดเลยนะ เขาปั่นลงเขาอะ ปั่นแบบหินจักรยานเนี่ยนะ ไอเราเนี่ยนะตอนลงเนี่ยนะ มองแต่เท้าตัวเอง ค่อยๆลง เดี๋ยวถลาย เพราะว่าเคยถลายมาแล้วหลายรอบมาก
ขี่จักรยานลงมาแล้ว
แต่เขานี่คือลงแบบไม่มีการยั้งเลยอะ ไม่มีการแบบกลัวหรืออะไรเงี้ย ไม่มีเลย ปั่นลงไปเฉยเลย
นิ่งทำไม ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ฮีเดียว อันเนี้ย Matterhorn แน่ๆ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่รู้จะอันไหนอ่ะ
ใกล้ถึง อ๋อ ที่บอกที่เหลือทางตรงอย่างเดียว
เออ ใกล้ถึงแล้ว หวังว่าจะเห็นวิวที่คุ้มค่านะ
ลุงกับป้าไทยเดิน เดินแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว แต่ลุงป้าสวิตสบายสบาย
เขาเดินแบบไม่เห็นฝุ่นแล้วอ่ะ นี่อะไร
ลงแล้วมี
โบราณสถานเหรอ หวังว่าขึ้นไปจะได้เห็นวิวแบบนี้ที่ดีกว่านี้ อันนี้ก็ดีมากแล้วนะ โอ้จะถึงแล้ว สูงมาก เขาบอกเป็นจุดชมวิว ดูท่าทางแล้วมันไม่น่าจะใช่ชมวิวเลยนะ ต้นไม้เต็มเลย โดนหลอกแน่ๆ
จะกลับลงไปยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องไปทางนี้เปล่า เนี่ย ไอหินก้อนนั้นอะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ ส่งตัวแทนไปดูก่อน ทางขี่จักรยานเหรอ ใครจะมาขี่ตรงนี้เนี่ย ถึงแล้วเหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> เย้ <laughs> มีสะอึกสะอื้นด้วย
เอ้ย ตกลง เออจะถึง มันเหมือน เป็นทางเดินแคบๆและแค่มีเสาอะไรไม่รู้อยู่เฉยๆ
คือถ้าเชื่อแมปอะมันก็คือไปทางข้างล่างมากกว่า
อ้าวเหรอ
เออ อีกนิดเดียวเองอะ
เมื่อกี้บอกเราควรจะเชื่อแบบนี้นะ
ก็บางทีก็เชื่อได้ บางทีก็เชื่อไม่ได้ ทำไมได้ยินเสียงคนเดิน อ่ะ มีคนเดินมาจริงด้วยเว้ย
เราปีนขึ้นมาได้
ก็ตรงนี้อ่ะเขาเขียนป้ายว่าเป็นทางจักรยานเลยแหละ
ทำไมเราหาทางจักรยานไม่เจอ
เอ้าถ้าเป็นทางจักรยานมันก็จะไกลกว่านะ
เอาเลย อ่า
ถ้าเป็นทางคนเดินจะใกล้กว่านะ
คือเราก็เห็นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วอะว่าเออเขาจะปลูกฝังลูกๆตั้งแต่ยังเล็กๆเลยนะบางคนจะอุ้มมาตั้งแต่เป็นทารกเลยมา hiking อย่างเงี้ย hiking แบบว่าเหนื่อยๆอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเด็กๆก็จูงขึ้นมาอะไรเงี้ยเหมือนเขาฝึกไปเพื่ออะไรหรือว่ามันเป็นวัฒนธรรมหรือยังไงแต่รู้แต่ว่าเชื้อเอเชียของเราเนี่ย <laughs> คือมันแก้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าขนาดออฟเนี่ยนะเดินมองเท้าตัวเองแล้วนะออฟยังสะดุดขาพลิกจนได้ขาพลิกแล้วก็ล้มเข่าเข่ามันก็ไปขูดกับพื้นอะไรเงี้ยก็ได้แผลมา มันเป็นทุกซีซั่นแหละที่เขาจะชอบแซวได้แผลทุกรอบเลยอะไรเงี้ยขนาดออฟค่อยๆลงแล้วนะออฟยังล้มได้เลยแต่ว่าพวกปั่นจักรยานลงมาเนี่ยโอ้โหเขาทำกันได้ยังไงเขาไม่มียั้งเลยนะ
ไหนว่าจุดชมวิว เขาปักไปเมื่อสิบปีที่แล้วหรือเปล่า แล้วตอนนี้ต้นไม้มัน ขึ้นมา มีเขาลางว่าจะเป็นจุดชมวิวของจริง
เย่เย่
เพราะว่าตรงนี้มีต้นไม้หมดเลยใช่ป่ะ เนี่ยเท่าที่เดินมาเนี่ย ดูไม่ออกเลยว่าเป็นจุดชมวิวอะ แต่พอเราเดินวกไปตรงนี้ปุ๊บ ไม่มีต้นไม้ล่ะ โอ้เห็นเทือกเขา โอ้ เห็นแบบชัดเจนมากอะ โอ้โห อาจจะไม่มีเก้าอี้
เฮ้ยมันเป็นแค่นี้ได้ไงมันเป็นลานกว้าง
โอ้โหยอ้า
โอ้
ขอกรี๊ดสักทีได้ไหมคะ เสียงแหบ <laughs> โอ้ย สวยมากเลย
นี่ได้ลานกว้างกันอยู่เนี่ย
โอ้โห
โอ้
โอ้ โอ้โห ว้าว เดินไม่ไหวแล้ว ส่งตัวแทนไปดีกว่า โอ้ ก้อยคุ้มค่าหน่อย โอ้ยคุ้มค่าจริงๆเลยนะเนี่ยที่ได้มา เกือบจะถอดใจลงไปแล้วซะอีกเนี่ย ถ้าเดินต่อไปมันจะเป็นยังไงนะ
มีที่นั่งฝาท่อ
มีที่นั่งมั่งไหม
มีที่นั่งฝาท่อ
ฝาท่อก็ได้ อุ้ยมีป้ายตรงนี้พอดีด้วย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ โอ้ยดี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  อู้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลเจ้า อะไรนะชลายป่ะ เออ ตรงเนี้ยดีดี มีพระเจ้าคุ้มครอง มีอะไรด้วยเนี่ย อ่านไม่ออก กินอาหารแล้วก็กลับเลย กลับทางเดิมไง ไม่ดีเหรอ Mission complete
Complete ถึงจะเข้าใจผิดว่าเป็นลานกว้างก็เถอะ
มันไม่ใช่ลานกว้างแต่มันเป็นก้อนหิน
หนึ่งจุดเก้าห้า ฟรัง อืม แต่ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งคือ คือบ้านเมืองเขาสวยมาก เรียกได้ว่าอันดับต้นๆที่เราไปมา
รถแบบนี้มันคือแท็กซี่นะเนี่ย แท็กซี่วิ่งขึ้นลงเขา แท็กซี่แท็กซี่
ไม่รู้ไปเรียกที่ไหนเนาะ เขาไม่เห็นแท็กซี่ตอนออกจากสถานีรถไฟ
ก็เมื่อกี้นี้เขามาจอด เสร็จปุ๊บ แล้วคนที่เดินข้างหลังเราอ่ะ เขาก็ ขึ้น
อ๋อ
คือเหมือนกับโอ้ขี้เกียจเดินแล้วเว้ยแท็กซี่เหอะ
เออเนาะเราไม่ได้ขึ้นเลย
แต่แท็กซี่เขาหน้าตาดีนะ
คันเล็กด้วย
เราลงมาจากข้างบนตอนประมาณสักสองโมง กว่าๆสองโมงครึ่งมั้ง ก็เดินมาเรื่อยๆ ตอนนี้ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป สามโมงครึ่งแล้ว <laughs> ลงมาถึงในตัวเมือง แต่ยังไม่ถึงตัวเมืองซะทีเดียว ตรงนี้เป็น สถานีกระเช้าเนาะ เขาเรียกกระเช้าไหม
อ๋อใช่
cable car ใช่ไหม ไป Zermatt เขาเรียกว่า Gondola Bahn เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขึ้นวันอื่นเนาะ อันนี้มาสำรวจเฉยๆ เดี๋ยวนะ นี่คือแท็กซี่เหรอ
โอ้
แท็กซี่หรือว่าเป็นรถ อ๋อ นี่ไงแท็กซี่เนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยอ่ะ ลงมาถึงแล้ว คลอง Zermatt ชอบมากเลยอ่ะ สีแบบเนี้ย อยากกินอ่ะ เขาน่าให้เราเดินลงไปข้างล่างเนอะ มีแบบบันไดลงอะไรเงี้ย
คงกลัวคนโดนพัดไป <laughs> น้ำมันเชี่ยว
เออ อยากลองชิมดูอ่ะ
หาไม้ยาวๆนะ
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลาสามโมงสี่สิบเจ็ดวันที่สามเดือนเจ็ด สิบหกองศา
ไม่หนาวเลยอันนี้เสื้อกันฝนเฉย
เย็นเย็นดีเนาะ เย็นเย็น แต่ฝนมันตกไง
ๆอืมแต่ฝนตกไม่ได้ทำให้หนาวขึ้นเนาะต้องลมแรง
ส่วนใหญ่เขาจะนึกว่าเราเป็นญี่ปุ่นเนาะ
เออเมื่อกี้ก็มีคนทัก แถมยังทักผิดด้วยนะอาริกาโตะนั่นมันขอบคุณ <laughs> อ๋ออ๋อขอบคุณที่หลบให้เออเออเออใช่ใช่
ไม่ใช่เขาขอบคุณเราไงที่หลีกทางให้ ขอบคุณยังไม่รู้ตัวอีก ไอติมเจลาโต้อันเนี้ยเขาเขียนว่ามินิ สี่จุดห้า แล้วอันที่สองอ่านว่าอะไรไม่รู้
โอ้
เจ็ด
เจลาโต้อิตาเลียโน่ใช่ไหมแล้วราคาเอามาจากอิตาเลียโน่ได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวเราไปอิตาลีกันไหมว่ามันราคาเท่าไหร่
โอเค
<laughs>
หลังจากสวิตแล้วก็ต้องลุ้นว่าจะได้เข้าเยอรมันหรือที่แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมาแต่ละเมืองเนี่ยเราก็จะแวะสั้นๆนิดนึง
โห ในเมืองนี่เขาสวยเนาะ
เพราะว่าเราโลภมากไงเราก็แบบถ้าอย่างสองซีซั่นแรกที่มาเอ่อเยอรมนีออสเตรียเช็กฮังการีหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ย
พอดีว่าเข้าเมืองคนเยอะก็เลยต้องใส่แมสไว้ก่อน
เดี๋ยวเราก็ป้องกัน
แต่ ใช่ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ได้ใส่นะ เขาฉีดวัคซีนกันหมดแล้วไง
เด็กก็ฉีดแล้ว
<laughs> เด็กมันไม่ต้องฉีด
วัยรุ่นก็ฉีดแล้ว เราก็อยู่ที่ละคืนสองคืนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยแบบโลภมากไงอยากจะเก็บให้มากที่สุดอ่ะแล้วเราบางเมืองเราก็เสียดายแบบว่าเออได้มาแบบได้เจอที่สวยๆเนาะได้มาอยู่แค่คืนสองคืนแต่อันนี้เราโลภมากสุดๆเจ็ดคืนเลยแล้วดูกันว่าจะยังไงแต่ว่าออฟคิดว่ามันเป็นชีวิตที่ออฟโอเคมากๆอ่ามัน
<laughs> เดี๋ยวไปมองหมาดิ หมาไปดูเขามันดูยังฉี่ทำไมเรา
ให้ดูตรงผม
อ๋อ มันฉี่อยู่ไม่ใช่เหรอ หรือว่ามันไปดมรอยฉี่คนตัวอื่น สวยเนอะ เนี่ยตรงนี้เป็นใจกลาง Zermatt เลยนะ
เออ Matterhorn
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเป็นกระเช้า
ฮะ
เนี่ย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  ทำไมกระเช้ามันเยอะจังวะ
เฮ้ยแล้วกระเช้าต้องมีสายอะไรโยงขึ้นไปอาจจะเป็นแบบ กระทัวร์หรือไม่ก็
อ๋อ Tourist Office เขาให้ปีนขึ้นไปบนนี้เหรอ โอ้โห
อะไรเนี่ยพิชิตยอด Matterhorn
โอ้โห
เอาเลย
พวกนี้เขาโรคจิตนะ โอ้โห จริงป่ะเนี่ย นี่คือยอด Matterhorn เหรอ จริงเปล่า
คงจะมีให้เลือกหลายหลาย หลายที่มั้ง
โอ้โห
โอ้
ต้องฝึกขนาดไหนเนี่ยถึงทำได้ขนาดนี้ เนี่ยต้องมีเชือกคล้องถึงกันด้วย
เหมือนรถไฟ
<laughs> โห เราคงจะแบบว่าอนุบาลของเขาเลยนะ ไม่ก็แรกคลอดเลยอ่ะ
แล้วก็ เด็กทารกของเขา
โอ้โห ดูคนดิ ดูคนดิ
โอ้โห อยากจะอยู่นานกว่านี้ด้วยซ้ำ <laughs> แบบว่าเที่ยวชอบที่แบบนี้มากๆเลย ก็ตอนแรกคิดว่าวันพรุ่งนี้จะไปขึ้นกอร์เนอร์แกรสก่อนดูที่ hiking ไว้แล้วดันขาแพลงซะก่อน ร้านช็อกโกแลตโดยเฉพาะเลยเนี่ย
กินช็อกโกแลตหนึ่งฝั่งไปแล้วกัน กินได้เยอะดี <laughs> กินช็อกโกแลตแพงๆแล้วแบบว่ากว่าจะกลืนได้กระเดือก ต้องอมแล้วอมอีก
แต่จริงๆอ๊อฟยังไหวนะแต่จีเขาเป็นห่วงก็เลยเอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราหาที่ hiking ไปที่อื่นก่อน
แท็กซี่เขาเป็นกล่องๆเหมือนเหมือนรถไฟนะ
เออนะ
เขาออกแบบมามันคล้ายๆรถไฟ
มันเข้าซอยได้เลยไม่ต้องมีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เออ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ ถึงบ้านเราแล้วเหรอ
รู้สึกมันจะอยู่ในเออ
บ้านเราอยู่ตรงซอยนี้ใช่ไหม
เออใช่เลย
เออใช่ใช่ใช่ไลเฟเซนเนี่ย ไลเฟเซนคือซอยบ้านเรา แต่เราจะไป มิกรอสใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนะเมื่อวานนี้เราเข้ามิกรอสทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันโคออฟ
อ๋อเหรอ เออไปโคออฟดีกว่ามั้ง
อ่า
โคออฟอะดีเยอะดี
โอเค
เห็นขนมเยอะเลย
นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามเรานะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้ดู GoNoGuide ซีซั่น หนึ่งถึงห้า ก็ดูใน playlist ในช่อง YouTube ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ
อะไรเหรอ อ้าว หนีไปไหนอ่ะ อุ้ยทำไมเหมือนแมวมันเหมือนหมาเลยอ่ะมันเหมือนกลัวๆเนอะบางเพราะว่าทุกทีที่เห็นแมวมันก็จะแบบแมวง่วง
แล้วก็ไม่สนใจ
อันนี้แบบ แมวกระตือรือร้นมาก ดูดิมันหนีเลยอ่ะ อุ้ยไปหนีไปไหนอ่ะ แสดงว่าไม่ใช่แมว ข้างถนนเฮ้ยแต่มันไม่มีปลอกคอนะ
อืม
มันต้องเป็นแมวข้างถนนสิ
คนมีแมวข้างถนนด้วย
เมียว อ้าวไม่กลัวแล้วเหรอ เมียว เมียว เมียว
มันต้องมีเสียงแมวที่เป็นภาษาเยอรมันอะไร
อะไรอ่ะ มิว
<laughs>
มิวคืออย่างเงี้ยเหรอ
อืม
แมวภาษาเยอรมันว่าอะไร
เมียว เออ
แคทแคทโต
แค่
มิวมิวอย่างเงี้ยเหรอ มิอ๋อ